กราบสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องที่เคารพรักทุกท่าน Tomza Panning Show มารายงานตัวครับผม วันนี้จะเป็นก้อยขมต้มขมพ่อแม่พี่น้องเห็น อู้ยคนอื่นเขากินนะเป็นจะแซ่บคักแซ่บแน่ต้มซ่า เนาะไม่ได้กินนาน ก็ช่วงนี้ก็โอเคแล้วเนาะ ก็ขออนุญาตลุยนะครับพ่อแม่พี่น้องก้อยขมต้มขมเด้อ อืม คักหลาย อืม สุดยอดมากเลยต้มขมพ่อแม่พี่น้อง ลำขนาด ขอโทษครับ ขมแบบโอ้โห ปลา อร่อย สุดยอด ปลาต้มขม ขมคักขมแน่ ตรงกระดูกอ่อนลำขนาด ต่อครับ ผักกาดหิน อู้ ขมแต่ขมว่า อืม โอ้ เผ็ดก็เผ็ดอร่อยก็อร่อยพ่อแม่พี่น้อง อืม ไปโดนช้อนอีกคันพอดี อืม ประกาศหิน โอ้ ปาด เหมือนไม่ได้รดน้ำปะเนี่ย ประกาศหิน ป๊อด ขมฉุนมากเลย แซ่บคักพ่อแม่พี่น้อง โอเคผมพ่อแม่พี่น้องหูลำแต่ลำว่านะต้มขมนี่ก็ขมขม เอ่อก้อยขมก็ขมนะขมขมอร่อย แต่ไอ้ที่ขมแล้วก็ฉุนไปนี่คือผักกาดหินพ่อแม่พี่น้องป๊อดไม่รู้ว่า หน้านี้ก็หน้าฝนนะฝนก็ตกทุกวันนะ เหมือนแบบไม่ค่อยได้โดนน้ำนะป๊อดเข้มข้นมากพ่อแม่พี่น้องผักกาดหินเนี่ย ผมจะบอกว่า โอ้ถาดบางไม้อะ ผมจะบอกว่าเอ่อวันนี้ ผักกาดหินเนี่ยเป็นอะไรที่แบบ โอ้รสชาติเข้มข้นสมชื่อจริงผักกาดหินเนี่ยทั้งขมทั้งฉุนป๊อด สุดยอดมากพ่อแม่พี่น้อง ก็วันนี้แก้มพริกแก้มกระเทียมเป็นอะไรที่โหอร่อยมากเลยเนาะพ่อแม่พี่น้อง ก็ โอเคครับผมพ่อแม่พี่น้องก็อย่างที่คลิปนี้แล้วก็อย่างที่ผมต้อมซาบอกเนาะ ก็จะเริ่มประมาณวันศุกร์นี้เนาะพ่อแม่พี่น้องที่ต้อมซาที่จะออก เอ่อทยอย เดินทางออกต่างจังหวัดเอ่อเพื่อไปทดลองถ่ายคลิปเพื่อบรรยากาศเอ่อตามธรรมชาติเนาะพ่อแม่พี่น้อง ก็จะลอง ทำดูเนาะพ่อแม่พี่น้องเพราะว่าสิ้นปีต้องต้องต้องไปอยู่ต่างจังหวัดแล้วนะครับผมพ่อแม่พี่น้อง ก็ฝากเป็นกำลังใจให้ต้อมซ่าด้วยนะครับ เนาะพ่อแม่พี่น้องเป็นกำลังใจให้ต้อมซ่าไปนานๆเด้อพ่อแม่พี่น้องคลิปนี้ต้อมซ่าพากินโชว์ต้องขอลาพ่อแม่พี่น้องไปก่อนนะครับเจอกันคลิปหน้านะครับผม กราบสวัสดีครับ